เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เราจะย้ายงานใหม่ครับหลังจากที่เราขุดอ่าร่องตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเราจะย้ายไปงานในหมู่บ้านนะครับไปทำถนนนะครับผม กูได้ติ๊กอ่าหกล้อมาเปล่าเนี่ย ได้ติ๊กมาเปล่าเนี่ย ไอ้เชี่ยไม่ได้ติ๊กหกล้อมาอีกโอ้โหไอ้สิบล้อนะครับ โอ้โห โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราย้ายรถไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ย้ายรถไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันไป ไปไปไป ย้ายไปในหมู่บ้านนะครับทุกคนนะครับย้ายงานใหม่นะครับเอาเจ้าโกเบไปเหมือนเดิมนะครับผม นะเดี๋ยวเอารถขึ้นเทรลเลอร์บริเวณตรงนี้เลยละกัน โอเค เนี่ยขึ้นตรงนี้แหละอ่ะ ปึ๊บมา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 ลูกพี่ โอเค ตัดเครื่อง เบิ้ลเบิ้ล นะ นะครับผมตัดเครื่องเรียบร้อย ไปเลยลุยกันเลยนะครับอยู่กับจอยสมจริงเหมือนเดิมนะครับผม ปึ๊บมา ฟืบอ่าผมก็จะเอาฝั่งล้อนำขึ้นนะครับขึ้นเทรลเลอร์นะครับ ไอ้เหี้ยล้อนำบ้าอะไรเห็นล้อตามดิ <laughs> ล้อตามดิไม่ว่าโอ้โห อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับปื้ออ่ากระจุยกระจายหมดอ่ะเอาเอาช่างมันนะครับ ดูผมจะลองเอาเอ่อเอาเอามือดึงมานี่มันจะดึงได้หรือเปล่านะ จือเอาเอา เอาดึงมามันจะดึงที่จริงถ้าขึ้นคนเดียวนี่ต้องเอามือดึงมานะครับทุกคน ไม่สามารถเอ่ออันนี้ได้นะครับ จะเดือเรียงด่างทำไมเนี่ยโอ้ดูกระเด้ากระเด้าเลยเนี่ย จะเดือเรียงด่างทำไมก็ไม่รู้ดู โอ้แล้วเรามาขึ้นตรงเสาไฟด้วยเนี่ย ดูดูดูมันเดือเรียงด่าง โอ้แล้วเรามาขึ้นตรงเสาไฟด้วยนะ ผมไม่เห็นอะไม่เห็นเสาไฟอะชนก็ช่างมันเถอะนะ <laughs> โอเค ไม่เห็นเสาไฟอะลูกพี่ให้อภัยได้ไหมล่ะ จืบ เดี๋ยวเราไปดูมองภายนอกก่อนโอ้โหมองภายนอกแม่งน่ากลัวชิบหาย โอ้โหดูดิ โอ้เหยียบหมิ่นนิดเดียวนะครับ เหยียบหมิ่นนิดเดียวนะครับโอ้โห ให้ตายเดี๋ยวซาร่า โอเคครับผมเรียบร้อยครับนะ ขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อย จืบ ลงล้มลืมลืม ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเรียบร้อยครับ โอเคดับเครื่องไป เดี๋ยวเราลุยกันเลยครับเดี๋ยวไปข้างในนะครับนะ เดี๋ยวย้ายไปข้างในกันเลย นู่นอยู่ไกลๆนู่นแหละประมาณเอ่อเดี๋ยวเราจะขุดดินทำถนนนะครับเอาดินไปเททำถนนแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ากี่รถนะประมาณสักรถสองรถนี่แหละนะครับ ไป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  มึงจะซูมทำไมเนี้ยอ๋อดูมองนี้ก็ได้ไป อันนี้อันนี้ก็ฝั่งด้านขวาเราก็เป็นที่นี่นะครับที่ขุดเหมือนกันเยอะอันนี้เป็นแมปเล็กๆนะทุกคนนะแมปเล็กๆนะครับ แมปไม่ค่อยใหญ่ อ่าไปอีกไปอีกไปอีก อ่าเดี๋ยวเราจะพาเอารถขุดเล็กมาขุดตรงนี้ด้วยนะครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวเราจะพามาขุดตรงนี้ด้วย หมู่บ้านก็แคบแคบเนาะ นี่นี่เราจะมาขุดตรงนี้แหละนะทุกคน ขุดดินตรงนี้แหละนะครับ เราก็ไปเทข้างในนู่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปโคตามไป โอเค นะผมผมไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่า โอเคดับเครื่องเลยละกัน ไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคขึ้นขึ้นเทรลเลอร์ปึ๊บอ่า สตาร์ทเครื่อง ปื้อดูข้างในกัน ปื้อ ฟืบอ่า จวดครับจวดไปเลย ลงเบาๆลงเบาๆลูกพี่ลงเบาๆ เออลงเบาๆลงเบาๆ ฟืบ เบาถึงเบาที่สุดนะครับนี่เบาถึงเบาที่สุด จวดไปเลย อ่าผมอาจจะดูมองภายนอกนะครับทุกคนนะอาจจะพาดูมองภายนอกบ่อยนิดนึงนะครับ จืบ โอเค นี่ครับเรามาคนเดียวเหมือนเดิมครับนะ เรามาคนเดียวเหมือนเดิม โอเคเรียบร้อยลงได้เลย นะผมวันนี้ลุยงานคนเดียวครับปึ้ง ไป เนี่ยเป็นที่ที่เราจะมาขุดอ่าแล้วเอาดินไปทำถนนให้เขานู่น เอาดินไปทำถนนที่บ้านให้เขานะครับนู่นนู่นแถวนู่นนะครับ เจอโอ้มันลอกเป็นงานลอกหน้าดินนี่หว่า ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่งานขุดนะเป็นงานลอกนะครับงานแบบนี้ เดี๋ยวผมลอกกองไว้ก่อนแล้วกันนะครับนี่น่าจะเป็นงานลอกนะครับ นะน่าจะเขาปรับหน้าดินนะครับ ดูจากทรงอ่ะ เดี๋ยวผมลองลอกดูก่อนนะครับ ชื่อลองลอกดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลอกต้องมุมมองนี้ครับถ้าลอกอ่ะเออมุมมองนี้มันจะชัดมากเลย ไอ้มุมมองนี้มันจะลอกง่ายนะครับ นี่ไงง่ายซะเมื่อไหร่ล่ะเฮ้ยขุดไม่ได้เหรอ อ๋อได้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  นี่ไงเป็นงานลอกจริงๆด้วย ปึ๊บลอกก็เทกองไว้ครับผมมันจะได้ขุดง่ายๆนะครับ ซื้อ เนี่ยลอกก็เทกองไว้ครับ มันไม่เหมือนบุ้งบุ้งมันไม่เหมือนบุ้งกีแคทนะ <laughs> บุ้งกีแคทนี่ลอกง่ายนะมากนะครับ ปึ๊บบุ้งกีแคทนี่ลอกโคตรง่ายเลยครับมันเป็นทรงแหลมๆนะครับ แต่บุ้งกีโกเบเนี่ยมันแบบทรงกว้างๆนะครับนี่ จึ๊บอ่า จึ๊บจึ๊บ นี่ครับลอกงานลอกครับผม ฟื งานลอกมันก็อาจจะยากนิดนึงนะครับยากเอ่อไม่รู้อ่ะมันยากนิดนึงอ่ะ ชื่อดูดิ มันมันไม่ลึกอะมันมันก็เลยยากยุ่งยากนิดนึงนะครับกว่าจะได้เต็มแต่ละรถนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ โอ้โห กว่าจะได้เต็มแต่ละรถนี่ ทั้งวันนะครับผม <laughs> นี่ลอกลอกบทนี้ไม่รู้จะได้เต็มรถไหมเนี่ย อ่า ปื้อรอบบทนี้ไม่รู้จะได้เต็มรถหรือเปล่านี่ดินแบบ ดินไม่น่าจะเยอะนะเพราะว่ามันลอกแค่บางๆเองนะครับ อย่าอย่างนี้เป็นงานชั่วโมงนะทุกคนนะเป็นงานชั่วโมงนะครับ งานชั่วโมง ปึ๊บอ่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องทำบุกี้ ทรงแบบนี้อ่ะ โอ้โหมันต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับถ้างานแบบนี้นะครับ <laughs> นะครับต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับมัน มันลอกยากมากอะดูดิ ดูดิ <laughs> มันลอกยากมากนะครับทุกคน โอ้ใช่ตายเถอะซาร่า <laughs> ลอกยากนิดนึงนะครับนี่นี่นี่นะ ปื้อ เห็นไหมมันต้องเอาฟันจิกมาตลอดเลยนะเดี๋ยวนะกูลอง เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องได้ดิเราต้องเซียนดิ ต้องเซียนไมโครดิเออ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 อย่างนี้ดิ อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับนะ มึงจะเดินหน้ามาทำไมโอ้มันชอบเดินผิดที่ฝ่ายเลยไม่รู้เป็นไรนะครับ คือคือรถแม่งก็เร็วซะเหลือเกินนะครับ ไม่เป็นไรรถรถเราอย่าไปโทษรถครับเราสามารถปรับความเร็วรถได้นะครับ อ่า ปึ๊บอาจจะลอกแบบช้าๆนะผมลอกลอกมาช้าๆนะครับ คือลอกช้าๆนะครับเราอย่าไปใจร้อนนะครับ ปึ๊บเนี่ยลอกมาช้าๆนะครับ อ่าอย่าไปใจร้อนนะครับนี่งานลอกเนี่ยใจเย็นๆนะครับทุกคนใจเย็น เนี่ยอย่าไปใจร้อนนะครับปึ๊บนะ ชิวๆสบายๆนะครับ นี่ เหมือนลอกนาครับผมเหมือนลอกนานะ นะครับเหมือนลอกนาเลยเดี๋ยวเราดูมองภายนอกกันบ้างนะครับ เนี่ยเหมือนลอกนาเลยนะครับดูดิเดี๋ยวให้ดู มึงจะซูมเข้าทำไมเนี่ย เนี่ยเหมือนลอกนาเลยครับปึ๊บนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเข้าไปอีกก่อน โอ้ยหนอ <laughs> เนี่ยเออช้าๆผม ปึ๊บน่าเห็นไหมแค่นี้ก็ได้แล้ว นะครับผม เอ้ยกูลืมเร่งเครื่อง ว่าอยู่ เออเครื่องมันดูไม่กระหึ่มนะครับ เออแต่ว่างานช้าๆแบบนี้ไม่ต้องเร่งก็ได้นะครับ เอองานแบบปานีตมากเลยครับงานแบบนี้นะครับ งานแบบโคตรง่ายอ่ะทุกคน แบบโคตรสบายอ่ะงานแบบนี้นะครับโคตรสบายเลยครับ กับงานโยนดินนะครับโอ้โหแบบ โคตรสบายโคตรชิวอะครับงานแบบนี้นะครับ เออ โคตรชิวอ่ะงานโยนดินอ่ะบอกเลย <laughs> นะครับ เออ เนี่ยงานลอกง่ายๆครับผมปึ๊บ ปึ๊บโอเคขออนุญาตอ่าเอามุมมองข้างในนะมันจะได้แบบง่ายๆนะครับจะได้บังคับง่ายๆนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ จะได้ไม่ต้องกดหมุนกล้องตาม ปึ๊บเอออย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละลูกพี่ โอ้นั่นไงเทแล้วเห็นไหม นี่แหละ มันไม่เหมือน construction อ่ะโอ้โห ไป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 แต่ก็ไปได้อยู่นะครับ ฟืบอ่าไปได้อยู่ไปได้อยู่ โอเค ปึ๊บอ่าเก็บให้หมดครับผมเก็บให้หมดนะครับ แม่งดิน นิดเดียวก็จ้างแมคโครรถเกตมาเกตก็ได้นี่ <laughs> นะครับโอ้โห ดินมีนิดเดียวเองนะครับ ฟื คนรวยครับผมคนรวยนะดีนะไม่จ้างมาอ่าขุดขุดอ่าขุดปลูกผักอ่ะ นะครับ <laughs> จึงโอเค เราตักกองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย อ่า เดี๋ยว อี พี หน้าค่อยมาเอารถใส่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเอารถดัมใส่นะครับ ใส่ไปใน เอ่อ ใส่รถดัมไปเททำถนนนะครับ ผมตักกองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเขา เอ่อ เจ้าของไอ้ที่เขาบอกว่าให้เอาออกนะครับ พอดีกับว่า เอ่อ เขาคุยกันแล้วนะครับ ว่าเอาออกแล้วไปเทตรงนั้นนะ ไปเททำถนนนะครับ เททำถนนเข้าบ้านนะครับ เขา เขาคุยกันแล้วนะครับ แล้วก็มาจ้างเรานะครับ นะ แล้วก็โทรไปจ้างเรา แล้วก็มาให้นะครับ นะ ใกล้ๆเองนะครับ เราก็มาดูงานแล้ว ก็คนรู้จักกันแล้วแหละครับ ก็มาทำงานด้วยกันนะครับ ทำงานให้กันนะครับ คนรู้จักกัน ชื่อผมก็ย้ายมาคนเดียวครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราย้ายมาลอกก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวรถดำเดี๋ยวค่อยโทรตามนะครับ รถดำเดี๋ยวค่อยโทรตามมาทีหลังละกันนะครับผม จือดีก็ทำเป็นกองเดียวไว้นะครับ ทำเป็นกองเดียวไว้ จือ แฟบทำเป็นกองเดียวไว้ชิวๆนะครับ เสียงเครื่องนี่ก็หึมมากนะครับทุกคนลองเสียงดังๆดูดิ หรือว่าเสียงผมกบเสียงเกมหมดแล้ว <laughs> นะครับ โอ้ย ไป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  จืบ อ่า อาจจะดูแต่มองภายในนิดนึงนะครับ มันจะได้ชัดๆนะครับ ปึ๊บ เดินไปเดินไป โอเค แฟบ อันนี้รั้วเป็นสกิดออกได้ไหมวะ ลองดูดิ เฮ้ย ไม่ได้หรอ แต่มันทะลุนะครับ รั้วทะลุบุงกี่นะครับ รั้ว <laughs> จะยกทำไม ไม่ต้องยก โอ้โห เทไปนู่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เก็บยังไม่สะอาดเลยเนี่ย ให้ตายแต่ซาร่า โอ้โห เก็บยังไม่สะอาดเลยซาร่า เจอ โคตรเพลินนะทุกคน นะครับ เพลินชิบหายเลยนะครับ เจอโอเค สบายสบายชิวๆนะครับ เราได้กี่นาทีแล้วเนี่ย อ่า สิบสี่นาที โอเค ยาวๆเลย เอาจนเบื่อไปเลยนะครับ นะ ใครชอบไม่ชอบแมคโครก็ อืม ก็รอดูรถเกี่ยวก็ได้นะครับ น่าจะพรุ่งนี้นะครับ ออกงานนะครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ นะครับ วันนี้ยัง ยังนะผม ยังไม่ออกนะครับ จืบอ่าเดี๋ยวเราไปช่วยรถอ้อยนี่อีกนะครับทุกคน ช่วยรถปลูกอ้อยเอ้ยรถตัดอ้อยที่มันติดติดโลมนะครับ <laughs> รถตัดอ้อยติดโลมเฉย โอเค เอ๊ะเดินผิดเดินถูกเป็นไรวะเนี่ย เดินผิดตลอดเลยนะครับอืม ฟืบ ผมลอกให้ได้หมดอ่ะลูกพี่ลอกให้ได้หมดอ่ะ ปึ๊บโอเค ตวดแงบ ใจเย็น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  อย่าเนาะอย่าเนาะ อย่าพังนะอย่าพังนะ อย่าพังนะ อย่าพังนะลูกพี่นะเดี๋ยวดูมองภายนอกบ้างนะครับ ฟืบอย่าพังนะอย่าพังนะ นี่ครับผมต้องค่อยๆนะครับดูดิ ผมต้องค่อยขนาดไหนเนี่ยดูดิ อ๋อ ปืแต่รถเร็วนะครับรถเร็วดีนะครับโอ้โหดูเสียงเครื่องกระหึ่มมากเลย เสียงเครื่องนึกว่าโคมัสุครับ โอ้โห กระหึ่มมากโอ้โห โอ้โหโดนแท็ก ฟื เสียงเครื่องโอ้โหสุดยอดเลยครับ <laughs> กระหึ่มชิบหายเลยว่ะ ปึ๊บ อ๋อมันต้องงี้เออนั่นแหละเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ นะครับผมไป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  นะครับเดี๋ยวลอกลอกให้หมดเลย แฟบลอกให้หมดเลยนะครับโอ้โหเสียงเครื่องก็อย่างดังเลยลูกพี่ โอ้โหลอกงานอันนี้งานเป็นงานปานีตนะครับงานยากนะครับทุกคน นะงานยากมากนะครับ เจอ งานยากแล้วเนี่ยดูดิมันลอกยากนะลอกและแม่งลอกบางๆให้แม่โคมาลอกโอ้โห ถ้าลอกหนาๆค่อยว่าอีกอย่าง แม่โคนี่งานลอกบางๆนี่มันทำยากนะครับทุกคนมันต้องทำหนาๆนะครับ มันเป็นงานขุดแบบเนี้ยมันจะทำง่ายนะครับ ปื โอเคเดี๋ยวเราค่อยตักกองทีหลังนะครับ ปึ๊บ อ่า จวดครับจวด โอ้ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วว่ะยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยลูกเพ่เพิ่งย้ายมาเนี่ย ปึ๊บ บ่ายโมงในเกมนะครับทุกคนนะครับบ่ายโมงในเกม แล้วก็เที่ยงในชีวิตจริงนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมชิวๆครับโอเค นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปลอกแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาตักใส่ดัมแล้วก็ไปเทที่บ้านอ่าทำถนนกันแล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจอด จอดไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไป พักกินข้าวนะครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกันหน่อยในคลิปหน้าแล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับทั้งในชีวิตจริงทั้งในเกมอ่ะเออสวัสดีครับผม